Hello guys สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการภาษาอังกฤษวันละนิด และเรื่องวันนี้นะคะก็คือเรื่อง Conjunction สิ่งที่เราจะมาเรียนคือคำว่า but และ yet มันต่างกันยังไง มาดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่อง Yes I Style แล้วก็ครูโรสนั่นเองนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าช่องนี้นะคะมีสาระดีๆมากมายและที่สำคัญเตรียมพบกันทุกสัปดาห์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้มาพบกันทุกสัปดาห์เลยเนาะ เรามาเอาความรู้ใส่ตัวกันดีกว่า แล้วก็วันนี้นะคะอยู่กับครูโรสนะคะ วันนี้เรามีสาระด้านภาษาอังกฤษมาบอกเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เด็ดขาดตามมาดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ และที่บอกไปนะคะว่าเป็นเรื่องของ Conjunction เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า เฮ้ย ไอ้ Conjunction เนี่ยมันคืออะไร ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ มันจะคล้ายๆกับคำสันธาน หรือว่าคำเชื่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราจะใช้ในการเชื่อมประโยคกับประโยคเข้าด้วยกัน นึกออกไหมคะ เหมือนแบบว่าฉันกินข้าวแต่แม่ไม่หิว อย่างเงี้ยมันมีสองประโยคนะ ถ้าเป็นภาษาไทย ฉันกินข้าวคือประโยคที่หนึ่ง แต่แม่ไม่หิวคือประโยคที่สอง ภาษาอังกฤษก็ทำได้เช่นกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สิ่งที่ครูอยากจะนำเสนอคือคำว่า but และ yet ซึ่ง but เนี่ยเด็กๆ น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า เฮ้ย มันแปลว่าแต่ แต่คำว่า yet เนี่ยเด็กๆ อาจจะคุ้นเคยว่า เฮ้ย มันแปลว่ายังไม่ใช่เหรอคะคุณครู แล้วทำไมมันถึงมาเป็น Conjunction ได้ อย่างเช่นในรูปประโยคประมาณว่า I haven't had breakfast yet. I haven't had breakfast yet. ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย นั่นก็เป็นอีกรูปแบบประโยคนึงนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ yet ในรูปแบบอื่นกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึง yet นะคะ เรามาทำความรู้จักเจ้า but กันก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างประโยคน่ารักน่ารักสักประโยคหนึ่งนะคะ เช่นประโยคที่ว่า I want to go to Singapore but there is no direct flight. I want to go to Singapore but there is no direct flight. แปลว่าฉันอยากจะไปสิงคโปร์จริงๆนะ แต่มันไม่มี flight บินตรงเลย ลองสังเกตดีๆ ประโยคนี้มีสองท่อนค่ะ I want to go to Singapore but there is no direct flight. พอเรามาพูดรวมกันเนี่ย มันก็เหมือนจะแบบเฮ้ยมันเป็นประโยคเดียว แต่จริงๆแล้วมันมีสองส่วนค่ะ ส่วนแรกพอเราจบ I want to go to Singapore ปุ๊บ สิ่งที่เราจะทำเมื่อเราต้องเขียน เราจำเป็นอย่างมากที่จะต้อง add comma แล้วหลังจากนั้นจึงตามด้วยคำว่า but แล้วค่อยตามด้วยอีกประโยคหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างประโยคประมาณนี้เลย ซึ่งแล้วทำไมคุณครูถึงเอาคำว่า yet และ but มาจับคู่รวมกันอย่างนี้ เพราะจริงๆ แล้วสองคำนี้มีความหมายที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราใช้ในรูปแบบของ Conjunction ใช่แล้วค่ะ yet ก็แปลว่าแต่เช่นกัน แต่คำว่าแต่ของ yet เนี่ยมันจะมีความ surprising เล็กๆ อยู่ ลองฟังตัวอย่างประโยคนี้นะคะ I am actually introverted, yet I really want to join the social club. I am actually really introverted, yet I want to join the social club. ฉันเป็นคนที่ introvert มากๆ introvert ก็คือเก็บตัวไม่ค่อยพูด แต่ฉันอยากจะ join social club อันนี้จริงๆนะ ฉันอยากจะเข้าร่วมจริงๆ นี่แหละค่ะคือความ surprising ซึ่งแบบเฮ้ย เป็นคนเงียบนี่นา แต่เฮ้ยเราอยากจะจอยนะ เนี่ยแหละค่ะ นี่คือความแตกต่างของ yet และ but แต่ถามว่ามันฟังดูใกล้เคียงกันจังเลยค่ะคุณครูคะเราเอามารวมกันหรือว่าสลับกันใช้ได้ไหมคะ จริงๆแล้วก็พอจะใช้ได้อยู่นะคะ แต่อย่าลืมค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะใส่ conjunction เราจะต้องใส่ comma ในการเชื่อมประโยคเหมือนกับเรื่อง but เมื่อสักครู่นี้เลย เอาละค่ะ ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะว่าเจ้า yet และ but เนี่ยมันเป็น conjunction กันทั้งคู่ และใช้เชื่อมประโยคสองประโยคค่ะ ความหมายก็คือคำว่าแต่นั่นเอง แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ลองไปใช้ในงานเขียนหรือลองนำไปพูดก็ได้นะ แทนที่เราจะใช้ but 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 เรามาเปลี่ยนเป็น yet ดูสักครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครูโรสและรายการภาษาอังกฤษวันละนิดจาก Yes iStyle ขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วถ้าใครมีคำถามหรือมีเรื่องใด ๆ อยากให้เราเล่า สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ถามกันมาได้ตลอดเลยนะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะตอบและรับรองว่าอ่านทุกตัวอักษรแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ เราเจอกันได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ Goodbye everyone.